การเมืองก็ประเด็นยุบสภา
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายกอยู่ๆก็พูด มาเฉยๆไม่มีที่มาที่ไป คนฟังก็ไปไม่ถูกเลย <laughs> สิบสองธันวาไง ยุบสภา
อ๋อ
ตอนนั้นงงกันหมดเลยนะครับ
อ๋อ
บอกว่าเอ๊ะคือ
ครับ
สิบสองธันวาเนี่ย
เพราะอะไรทำไมวันนั้นถึงพูดสอง
เป็นวันเปิด สมัยประชุมวันแรก
อ๋อครับวันแรกนะ
แล้วก็นายกเนี่ยตอนนั้นก็มีข่าวนะครับ ทางเพื่อไทยเขาก็จะยื่นญัตติ แต่วันนี้มันแผ่วไปเลยนะเออ
ไม่ไว้วางใจอ่าตอนนั้นแหมคึกคักเลยจะต้องยื่นแน่ๆเพราะมันเป็นคุณต้องมานั่งตอบแล้วบริหารประเทศชาติผิดพลาดเนี่ยนะอ่าอะไรเงี้ยนะอ่า
อ่าอย่าหนีอะไรเงี้ยเป็นรัฐบาลต้องไม่กลัวการตรวจสอบของฝ่ายค้าน
อ่าเห็นไหม นี่
นายกก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้กลัว แต่ว่ามันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไง มันมีร้อยสี่สิบหกคุณมายื่นหนึ่งห้าหนึ่ง
เออ พูดพูดให้ตายยังไงคุณก็ไม่ไม่ยกมือให้หรอกเอออธิบายให้ดียังไง
<laughs> คุณมายื่นหนึ่งห้าหนึ่ง
อ่า
แล้วให้มีการลงมติเนี่ยมันคาดเดาได้เลยว่าผลจะยังไงนะครับ
ฮะ ครับ หลอกด่าฟรีอ่า
ไม่มีทางที่จะให้มีการ
ครับ
ยื่นญัตติแล้วก็มีการอภิปราย แต่ว่ามันก็เป็นประเด็นข้อถกเถียงทางกฎหมายทุกคุณบุญยอดใช่ไหม
ครับ ครับ
อาจารย์วันนอร์ก็บอกว่ายื่นปุ๊บยุบไม่ได้
อ่า
อาจารย์พรศักดิ์บอกยื่นปุ๊บเนี่ยยังยุบได้ ต้องรอจนกว่าบรรจุระเบียบวาระแจ้งนายก
อ่า
มันก็เห็นต่างกัน
ดูญัตติดูวาระก่อนเขียนมาถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อ่า ใช่ครับ แล้วนายกท่านก็บอกว่าเนี่ยสามสิบเอ็ดมกรารอไม่ได้ใช่ไหมงั้นสิบสองธันวาเลยดีไหม
นี่
ก็พูดลอยๆขึ้นมาก็ไม่ได้หมายความว่าจะยุบสิบสองธันวานะครับ นักข่าวก็ถามวันนี้ในเรื่องนี้นะครับ ท่านก็ตอบติดตลกอะเหมือนกับว่าอะไรนะคาด safety belt ไว้อะไรประมาณนี้ คาด safety belt ก็คนก็งงๆเอ้าคาด
เออ
safety belt มันก็ต้อง เตรียมการในสถานการณ์ที่มันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเวลาขับรถใช่ไหม
แปลแปลความว่าป้องกันตัวป่ะเหมือนกับ
คุณพระยอดขับรถนี่
อ่า
คาด safety belt ไหม
คาดสิครับต้องคาด
อ่านะคนขับรถนี่มันต้องคาดทุกคนนะครับ
ต้องคาดทุกคน
เพราะว่ามันก็ช่วยป้องกันนายกก็บอกว่าเนี่ย
คาด safety belt ยก
คาด safety belt นักข่าวก็เลยถามต่อเดี๋ยวไปดูบรรยากาศอีกช่วงหนึ่งครับวันนี้ครับนายกรัฐมนตรีครับ
การ์ดยกยกการ์ดไว้ก่อน อ่าครับ
วันที่สิบสองนี้จะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ท่านนายกขอเรียนถามนิดนึงครับ
หืม
วันที่สิบสองนี้จะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นใช่ไหม
คาดเข็มขัดนิรภัย
ตอนนี้เพื่อไทยเขาส่งสัญญาณว่าจะจะไม่ซักฟอกแล้วอะนายกก็
ถ้าเข็มขัด เข็มขัดนี่
เพื่อไทยเขาก็ส่งสัญญาณจะไม่ซักฟอกในแล้วว่าสิบสองธันวาก็ไม่น่าจะมีเหตุ เหตุ
ผมผมผมยังไม่ได้คุยนะฮะแต่
ถ้าไม่มียุบสภา
เราก็ทำทำงานไปทุกวันนะครับแล้วก็ ก็เผชิญเหตุได้ทุกทุกทุกสถานการณ์ครับครับ
ถ้าไม่มียื่นซักฟอกก็แปลว่านายกก็จะอยู่ถึงสามเอ็ดมกราเลยพูดอย่างนี้ได้ไหมถ้าไม่มี
อยู่ไม่เกินสามสิบเอ็ดมกราก็แล้วกันเนาะ
ครับ
อ่า
แล้วหากมีการยื่นเข้ามาครับ
เข็มเข็ม
ถ้าพรรคเพื่อไทยมีการยื่นเข้ามาจะพิจารณา
ก็ยื่นเข้ามาก็ ก็ยื่นเข้ามาก็ต้องก็ต้องก็เป็นไปตามกระบวนการกระบวนการเป็นยังไงก็เป็น ตามรัฐธรรมนูญตามขั้นตอนนะ
ค่ะเข็มขัดนิรภัยของท่านนายกคืออะไรคะเมื่อกี้ที่บอกอะค่ะ คาดไม่จุด คะ
คือผมไม่ผมว่ามันง่ายๆคือ
นั่น เคลียร์ไหมคุณยอดฟังเคลียร์ไหม
คี keyword ของคำถามอะไปถามว่ามีอุบัติเหตุทางการเมืองหรือไม่ใช่ไหมพอคุณใช้คำว่าอุบัติเหตุนายกเขาก็เลยจับคำมาตอบไง
อ่า อ่า
ก็ไม่เป็นไรเรามีเข็มขัดนิรภัย
อืม
อ่าจะได้ป้องกันอุบัติเหตุถูกไหมฮะ
แล้ว แล้วตอนจบนักข่าวยังติดใจไอ้เข็มขัดนิรภัยที่นายกพูดเนี่ยหมายถึงอะไรคะ
ครับ
เดินเลยไม่ตอบ
ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรนะเพราะเพราะเพราะมาจากคีย์คำว่าอุบัติเหตุก่อน
แต่ว่า ใช่ครับ
นะครับนายกเขาเลยก็คงจะนึกตามมาแล้วว่าให้ตอบยังไงล่ะ
อืม
ก็ตอบว่าป้องกัน
ก็ตามกรอบนะครับท่านผู้ชมตามกรอบเวลาสี่เดือนเนี่ยสามสิบเอ็ดมกรา แต่สถานการณ์วันนี้ครับยังไม่มีความชัดเจนเพราะว่าทางคุณจุลพันธ์เนี่ยเป็นคนออกมายืนยันว่าจะต้องตรวจสอบด้วยมาตราหนึ่งห้าหนึ่งยื่นยตินะครับแล้วก็มีการยกมือกัน
ครับ อืม อืม ครับ
นายกเมื่อกี้ก็บอกว่าเนี่ยก็ดำเนินการตามกระบวนการ หมายความว่าไงยุบสภาหรือว่าจะใช้วิธีการอภิปราย
ใช่ก็เลย ก็ถ้าคุณยื่นมาเขาก็ยุบ ก็อย่างที่พูดไปแล้วแหละใช่ไหม
ใช่นายกก็ย้ำ
อ่าก็ก็แสดงว่า ยังคงยึดมั่นยึดยึดในวิธีการคิดเดิม
ชัดเจนชัดเจนยุบสภานี่
อ่า
ถ้ามาแต่ว่า
ครับ
ถ้าไปรอเนี่ยคุณยอดมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ว่า ถ้าผ่านวาระสามรัฐธรรมนูญปลายปลายธันวา
ฮะ
ฝ่ายค้านยื่น ในขณะที่นายก ก็ขอเข้าเฝ้าเพื่อที่จะ ยุบสภามันก็เกิดคำถามนะว่าได้ไหม นายกทำได้ไหมในเมื่อฝ่ายค้านยื่นแล้วมันก็จะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญนะถ้าแบบนี้นะใช่ไหม
อ่าครับ ครับ
มันเป็นประเด็นข้อถกเถียงข้อกฎหมายกันใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ ใช่
ซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่เมื่อวานนี้เราก็คุยกันครับผมก็ยังถามคุณบุญยอดเรื่องที่คุณจตุรนต์
ครับ
เมื่อวานนี้คุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้ายุบสภาก่อนสามสิบเอ็ดมกราประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญสองเรื่องที่เตรียมไว้เนี่ยมันก็จะได้ไม่ครบ ก็จะทำได้เฉพาะประเด็น ประชาชนเห็นด้วยไหมร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการแก้ไขตามแนวทางที่จะแก้เนี่ยถ้ายังไม่ผ่านวาระสาม
อืม
มันก็ถามเรื่องทำเรื่องประชามติไม่ได้เมื่อวานนี้คุณจตุรนต์ซึ่งอยู่พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ เขียนใน เฟซบุ๊ก ผมก็เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเอ้าแล้วยังไงเราไม่ได้คุยกับคุณจุลพันธ์เหรอเรื่องทั้งหมดนะครับที่มีการยุบสภาก่อนสามสิบเอ็ดมกราเนี่ยเพราะเพื่อไทยมันต้องการที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมเออมันก็เลย
หนึ่งห้าหนึ่งอ่าครับ สารตั้งต้นมาจากเพื่อไทยแสดงท่าทีจะยื่นหนึ่งห้าหนึ่งอ่า
ใช่ ใช่ แล้วรัฐบาลสี่เดือนใครจะนึกครับ
ฮะ ครับ
บริหารประเทศสี่เดือนเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจมันชัดเจนอยู่แล้วเฉพาะกิจเพราะว่ามันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนตั้งรัฐบาลได้
ครับ ครับ
ก็เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจเห็นๆอยู่แล้วนะครับแล้วภารกิจเร่งด่วนก็คือแก้รัฐธรรมนูญตอนนี้ก็พิจารณาเนี่ยครับเขาเสร็จแล้วจะมาเข้าสองเนี่ยครับเปิดวิสามัญอาทิตย์หน้า
ครับ
สิบ สิบเอ็ดนะครับ
ครับอืม
ถ้าสว ไม่ผ่านนะครับสิบสองผมว่ายุบแน่นอน แต่ถ้าสวผ่านนะครับมีเสียงเกินหนึ่งในสาม สิบสองก็ยังไม่น่าจะมีอะไรและคงต้องรอไปถึงปลายเดือนเพราะว่ามันจะต้องพิจารณาวาระสามนะครับสิบห้าวันหลังจากผ่านวาระสอง พอผ่านวาระสามปังฝ่ายค้านก็น่าจะหมายถึงเพื่อไทยนะครับก็น่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ในจังหวะที่นายกก็คงต้องดำเนินกระบวนการยุบสภาคำถามมันจะเกิดตามมาแล้วครับ ยุบได้ไหม ก็ต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
มันอีกยาวเลยนะ
อ่าครับ
ถ้าไปศาลรัฐธรรมนูญนี่โอ้โหกรอบเวลาที่วางไว้นี่มันจะ มันจะไม่เป็นไปตาม
ออกกลายเป็นการต่อต่อเวลาไปเลยใช่ไหมฮะ
อ้าวมันก็ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญ
ฮะ
เคาะก่อนไหมอ่ะ
เออ
ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ตัดสินเพราะว่ามันจะถกเถียงกันเลยครับว่ายุบได้หรือยุบไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องติดตามดูแต่ว่าวันนี้นายกพูดชัดเจนครับ ถึงแม้จะไม่บอกว่าถ้ายื่นมายุบแน่เนี่ยนายกตอบว่าถ้ายื่นมาก็เป็นไปตามกระบวนการคุณบุญยอดก็วิ ก็ ประเมินว่าพูดแบบนี้ก็หมายถึง
ยุบเลย <laughs> แน่นอนครับ
ยุบสภาแน่นอน ใครๆก็ต้องอ่านแบบนี้ครับ
อืม
เพราะว่าวันก่อนหน้านี้ทางคุณโสพลซาลัมรองนายกเขาก็ย้ำเรื่องนี้ ว่าถ้ายื่นมา ยุบแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ ช่วงต้นเดือนธันวาคมครับแล้ววันนี้นายกก็มีการชี้แจงในประเด็นเรื่องเรื่องนี้ครับ
ครับผมอ่า